เจมโดนกูแน่คืนเนี้ยอย่าให้กูรู้นะมึงแอบหลับอ่ะกูจับไข่กูแน่บอกเลยเจ กูจับมึงหนังไข่กูแน่ บอกเลย โกรธมึง
ก็อยากโดนเหมือนกันนะดิใครกลัว
โอ้ยใครกลัววะ
เจมึงชอบใช่ไหมล่ะเจชอบเหรอ
น่ากลัวจังเลย
น้องท้าทาย
น้อง
อุ้ย
มันอยากกัดไข่
ไอ้เจ
ข้างพี่นะครับผมอยู่ข้างพี่นะครับ
พี่ยังไม่รู้จังหวัดผมเลย นามสกุลพี่ยังไม่รู้เลย
อ้าวพี่ก็บอกมาดิ
แล้วเราอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปให้สำเนียงเลย แตงตายเนี่ยเป็นไรวะ
อุ้ย ภาคกลาง
คนเหนือชัวร์
ไม่เองอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
Security เดี๋ยวกูเจาะระบบมึงเดี๋ยวกูรู้เลยว่า IP บ้านมึงอยู่ไหนแค่นี้แหละ
แล้วพี่ภูเก็ตเนี่ยพี่อยู่ภูเก็ต
อำเภอหาดใหญ่
อุ้ยอยู่หาดใหญ่อยู่ หาดใหญ่
แล้วหาดใหญ่กับสงขลานี่อันเดียวกันไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่บอกเหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
เราก็อยู่หาดใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนเราอยู่
จังหวัดหาดใหญ่นี่มันอยู่แถวไหนวะ
พวกคนตาย
อยู่บ้าน
ตายนานยัง
คนตายนี่ไง
ไอ้
เจอยู่ใกล้พี่ใช่ไหม
ผม ไอ้ขี้แตก
โอ้โห
เจ
ต้นเหลือง
กูโกรธนะ
โกรธไปดิใครกลัววะ
โอ้ย
อยู่จังหวัดไหนขาเหรอ
ใช่ทำไม
อ้าวมึงเสร็จ
สงขลานี่มันจังหวัดอะไรวะ
สงขลาไงสงขลาก็สงขลาล่ะ
สงขลานี่มันสงขลามันอยู่จังหวัดอะไรวะ
อยู่ก็มันชื่อจังหวัดสงขลาไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอ
เออ
ไม่ใช่มันอยู่ในหาดใหญ่เหรอ
หาดใหญ่อยู่ในสงขลาเฮ้ย
อ้าวเหรอ
มาดิผมอยู่กับพี่สาวของผมมาดิ
หวานปากกูเลยดิหวานปาก
งั้นพี่สาวมึงเสร็จกู
ล็อกประตูอยู่ไม่เป็นไร ใครกลัววะ ผมล็อกประตู
กูจับเบิร์นอ่ะเบิร์นเป็นเทอร์โบอ่ะ เบิร์นเป็นเทอร์โบอ่ะ
ไม่เป็นไรผมล็อกประตูไม่เป็นไรไม่กลัว
เดี๋ยวกูให้พี่สาวแบบอมดูดเลียตูดเย็ดตูดด้วยอ่ะ
ใครจะไปเชื่อวะ
โอ้โหดูเด็กคนด่าเลย
ถึงจำเอาพูดอ่ะ มาส่งกะ
กูไปได้แน่แหละ
มาส่งขายได้ก่อน
ท้ากูขนาดเนี้ย
น่ากลัวว่ะ คนน่ากลัวเลย
เจมึงอย่าท้าทายระบบพวก
นครปฐม
ได้ด้วย
คนใต้มาดิฮะ
เจอย่าท้าทายอย่าท้าทายระบบ
ถูกแล้ว มาดิมาดิใครกลัว
โอ้โห
ใต้ดิแหลงใต้ดิ
เจแหลงใต้ดิเจแหลงใต้
บ้า อยู่บ้าน ทำเท้า
ขอไงเจมึงใต้จริงไหมเนี่ยเจมึงคนใต้เนี่ยมึงกินแกงส้มไหมเนี่ย
มึงน่าจะใต้อุดรลงมาเนี่ยใต้อุดรลงมา100 โลเนี่ยไอสัตว์ใช่ไหม
อยากรู้เลยบ้านมึงเรียกแกงส้มหรือแกง
มึงใต้อุดรลงมาใช่ไหมเนี่ยมึงคนอีสานใช่ไหมถามจริง
บ้านเองเรียกแกงหรือแกงเหลือง
เจ๊จะไปเจ๊เป็นอย่างนี้
ทำไม
ไม่ปกติของพี่ส่วนใหญ่เขาเรียกแกงเหลืองกันแต่ปกติแต่พี่ติดมาตั้งแต่เด็กแกงส้ม
เหลืองมันที่ของพี่ใช่ไหมครับมันที่ของพี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ของพี่
มึงปากดีนะมึงปากดีนะไอ้เด็กเหี้ย
เอ้ยนายลุมเด็กแม่งเลยไอ้เหี้ยปากดีว่ะ
เย็ดตูดเด็กเลยเนี่ย
เอาเลย
แล้วเนี่ยพี่
มึงด้านหน้ากูด้านหลังเองไป
ใช่เป็นเกลียวเลยเว้ย
ไปครับพี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เด็กนี่มันร้าย
ใครพี่พูดถึงใครพี่
เด็กใต้นี่มันจริงใจอ่ะ
เออ
ไอ้ผมเหลืองอ่ะ
ใจพี่
อ๋อไอผมเหลืองโอเคครับพี่นินทาเลยครับพี่
แล้วก็เสื้อสีดำอ่ะนั่นแหละทำเป็นหล่อโอ้โหทำเป็นตัวเองเก่งอ่ะ มาส่งขายได้ก่อน
เฮ้ยลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างมันนินทามึงมันนินทามึงลงไปข้างล่าง
ตำบลก็ไม่มียังไม่รู้เลย โอ้ย
เจมมึงพูดอะไร แตกนะกูเจอกูตบเอียนแตก
ไม่ยอม
เจกูอมนะ เดี๋ยวกูให้มึงกัดหนังไข่กูนะ กูสู้กูอ่ะ มึงกัดไข่
ทามึงอะเฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ไงวะเกินไป
เออ เอามึงอยากอมดูดกูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เจ๊
ไอ้มักฟอลโล่
โอ้โหไอ้บัฟฟาโล
มันด่ากูควายเหรอ เกิดมากูไม่เคยโดนเด็กด่าควายมึงตัวแรกเลยนะตัวแรก กูยาวไข่ตีปากมึงเลย เจ มึงนะ มึงสู้มือกูเหรอ ขาวมึงสู้มือนักแชะ
พี่เป็นแลนเหรอ
พี่เป็นเลนเหรอ
เป็นแลนกูจับเลียหีมึงอ่ะ เลียหีพี่มึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงบอกว่ามึงมีพี่สาวใช่ไหมกูอันดับแรกกูไป burn หีพี่มึงก่อนเลย เย็ดตูดมึงต่อเลยเนี่ย
โอ้โหมึงเถื่อนเลยวะ
แยงใส่เลยเนี่ยสาวเลยเนี่ยไอ้สัส นะ
น่ากลัวครับน่ากลัวจังเลย
ท้าทายระบบเว้ย
เด็กมันท้าเด็กมันท้า เด็กมันวอนว่ะ
มึงอยากเล่นเสียง ไอ้เจมึงอยากมีคลิปเหรอ เจมึงอยากมีคลิปหลุดไอ้มาตินเหรอฮะ
อะไร
อยากมีคลิปไอ้มาตินใช่ไหมแบบว่าลุมสวิงกิ้ง เจเจกับมา
ไม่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 พี่ไม่ไม่
เราก็ปากดีเกิน เอาไหมเจไม่ เจกูบอกเลยนะถ้าเกิดกูไปหามึงนะ ในหนังโป๊อะในเว็บหนังโป๊อะมีมึงแน่นอนอะ
ลงทุกแพลตฟอร์มลงแค่นี้แหละบอกแค่นี้แหละลงทุกแพลตฟอร์ม
กูยอมไอ
ขาดทุน
กูยอมโดน IG แบนเลยอะ กูยอมโดน IG แบนเลยเว้ยเพื่อเอามึงลงเนี่ย
ไอ้ขาดหุ้น
แนวนี้ขายดีนะเอาจริงนะแนวนี้ขายดีนะ
ไอ้เหี้ยนี่ชื่อ
เห็นไหมเด็กด่าทีนึงไม่กล้าเลยวาย
โอ้โห โอ้ยเด็กนี้มันสู้มือว่ะ เด็กนี้มันสู้มือว่ะ
เจ
มาดิผมด่า ได้เป็นร้อยคำอ่ะ
เย็ดจะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องศาสนาเหรอ ใช่ปะมึงอิสลามเหรอไอ้สัตว์
ไอผมเหลืองเอาขี้มาใส่เหรอเดี๋ยวเอาถ้วย
อันนี้มึงด่ากูใช่ไหมเนี่ย มึงด่ากูหรือมึงพูดแบบปวด
เอาเสื้อใครมาใส่ก็ไม่รู้
ชินาปันชอนรอมึงอยู่เลยชินาปันชอนรอมึงอยู่เลย
โอ้
ก็ไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ตัวก็ดำ ไปตากแดดมาเหรอ
แหมเจ
แหมทำเป็นสัตว์
นะสีผิวมึงนะ
พี่ตายแหละ
กูยังไม่เคยพูดเลยนะไอ้เจ เจมึงโดนกูเย็ดจนซีดอ่ะ โดนกูเย็ดจนซีดอ่ะ ใช่ปะ
มันคือยังไงวะ
เจไม่เอาเจไม่เอา
ทำเป็นโม
อย่านะ
ใส่แว่น ตัวเองเท่มากมั้ง เท้าก็สีขาว ซักก็ไม่ซักคนอื่นเขาซักกันอันนี้ไม่ซักจะรั่ว
โอ้พี่เจโหดมากเลยครับ
ดับเลยไหมดับเลย
เจ ไม่เหรอ เจอุ้ย
อะไร
เจมึงฟรีไมค์เลยเหรอ มึงฟรีไมค์ใส่กูเลยเหรอเมื่อกี้
ยุ่งเลยวะ
เด็กสมัยนี้ปีใหม่ใส่กันแล้วแต่
เด็กมันสู้
อย่าให้กูรู้นะว่าตอนกลับบ้านมาเนี่ยมึงไม่ทำการบ้านแล้วพ่อมึงตบหัวนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรดี
ไม่มีการบ้านครับผมทำที่โรงเรียนเรียบร้อยตอนเรียนพิเศษ
เรียนพิเศษใช่ไหมล่ะ เด็กพิเศษเนี่ย กูว่าแล้วเจ
ว่าแล้ว
มึงไม่ทำแบบนี้ มึงหา
เฮ้ยไหนมึงร้องเพลงชาติไทยฟังดิ
เล่นเกม
เรียกคนไทยไหมเนี่ย
ไปหาการศึกษาทำมั่งดิ ไม่ใช่นะ
อุ้ยอุ้ย
แหละเล่นเกมได้ผลประโยชน์อะไรมั่ง
ตัวเองไหมเนี่ยเจมึงพูดถึงตัวเองไหมเนี่ย
เจ๊
หมายถึงมึงนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เฮ้ยมันขึ้นมึงแล้วมันขึ้นมึงแล้ว
บอกแม่กูแน่
มาดิ
เออ
แม่เองก็
โอ้โห
ใครจะช่วยได้วะ
แม่มึงแม่แล้วเนี่ยพี่มึงเนี่ยจะโดนอีกตัวหนึ่งเนี่ย
น่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้ยน่ากลัวว่ะ อยู่ได้เป็นปีอะตรงนี้อะ
แรกเลยนะที่กูเห็นเด็ก
ปี
ที่โลกเนี่ยไอเจ มึงรู้ไหมว่าไอเด็กที่กวนตีนที่สุดในโลกกูอ่ะกูตบมาแล้วเว้ยแต่มึงไกลเว้ยกูเลยตบไม่ได้เว้ยไม่ได้มึงเข้าใจไหมเข้าใจ
วายมาไม่ได้วายไม่รู้ตำบลผมดิวาย
อยู่ตำบล
ตำบลอะไรอ่ะบอกหน่อย
อะไรอ่ะ
คลองแห่ครับผม
เอา
สมมันมา
บอกเปิดเผยความลับของมึงเลยเว้ยของแหใช่ไหมกูรู้จักด้วยเพื่อนเยอะด้วยทั้งนั้นอ่ะ
GPS ก็ไม่มี
GPS
แล้ว
หลงทางอยู่นั่น
เอาทำเหี้ยอะไร GPS เนี่ยกูคนใต้นะเว้ยคนใต้นะนี่มึงจะกลัวเหี้ยอะไรวะ GPS เนี่ยเพื่อนกูเยอะนะเว้ย
หลงทางเดี๋ยวเอาดิหลงทางเอาดิหลงทางที่มาไม่ได้ก็
สงขลาเนี่ย
บัตรแล้ววะ
หวานเจี๊ยบเลยครับ เห็นไหมผมพูดว่าหน้าบาลานหวานเจี๊ยบดับเลย เห็นไหมผมตึงที่สุดผมสู้ได้
ฮะ
เลขบ้านมึงอะไรเว้ยมันไม่ตอบกูมันบอกนภารานหวานเจี๊ยบเฉย
เชี่ย